ในสิ่งที่เห็น <laughs> อย่าเชื่อในสิ่งที่ เอ่อ เป็น ที่เราเชื่อนะก็คืออะไรเยอะแยะมากมายสิบอย่างนะ อ่าสิบอย่าง อย่าเชื่อครูบาอาจารย์อย่าเชื่ออะไรต่างๆนะอันนี้ก็เป็นกลามสูตรจริงๆแล้วโยมอย่าต้องวิเคราะห์นะ มีคน
โยมสาธุชนทุกท่านนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่มกุฏพันธนเจดีย์ เป็นสถานที่ถวาย พระเพลิงพระพุทธสรีระ ของพระบรมศาสดา นะครับ เมืองเมืองนี้เรียกว่าเมืองกุสินาราเป็นเมืองหลวง ของแคว้นมัลละ ใน สมัยพุทธกาล แคว้นมัลละนั้นเป็นหนึ่งในบรรดาสิบหกแคว้นในชมพูทวีป เหตุที่พระพุทธเจ้าของเราเสด็จมา ที่เมืองกุสินารามีเหตุผลด้วยกันหนึ่ง เพื่อที่จะมาแสดงสุทัศนสูตร สองเพื่อที่จะมาโปรด สาวกองค์สุดท้ายคือสุภัททปริภาชก นะครับสามเพื่อที่จะ มิให้มีการแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุ นี่คือเหตุผลสำคัญสามประการ และเมืองกุสินาราเองเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรง ทิ้งร่างวางขัน นะครับ สถานที่ที่เราจะไปมีด้วยกันสองจุด นะครับจุดแรกที่เรามาตรงนี้ก่อนนะครับเรามาที่มกุฏพันธนเจดีย์ ห่างจากมกุฏพันธนเจดีย์คือสวนสารวโนทยาน เป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานภายใต้ต้นสาระคู่นะครับที่ตรงนั้นคือเป็นที่ถ้าภาษาชาวบ้านของพวกเราทั่วไปก็คือ สวนสารวโนทยานคือเป็นที่เสียชีวิตที่ตรงนี้คือที่เผา นะครับเอาให้กันง่ายๆก็จะเล่าถึงจุดตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนั้นมีการเคลื่อน พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานณสถานที่ตรงนี้ นะครับที่พระสถูป จากนั้นเจ้ามัลละ เจ้ามัลละนี่จะชอบกีฬาโปรดปรานกีฬาอะไรมากที่สุดครับ
คลีตีคลีป่ะฮะ
เจ้ามัลละโปรดปรานกีฬาอะไร คือมวยปล้ำ
อ๋อมวยปล้ำ
เล่นมวยปล้ำกันตัวใหญ่ บึกบึน นะครับ เจ้ามละนี่ ก็จะนำไฟ นำไฟเนี่ยไปจุดปรากฏว่าจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ก็เลยไปถามพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะนี่เลิศทางด้านไหน ตาทิพย์นะฮะตาทิพย์ ก็ปรากฏว่าพระอนุพระอนุรุทธะก็เข้าฌาน ก็ รู้ว่าตอนนี้เทวดาทั้งหลายประสงค์อยากจะให้พระมหากัสสปะมาก่อน อาชีวกก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะ คือปรินิพพานมาหลายวันแล้ว หกเจ็ดวันแล้ว ก็บอกกับพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป ภิกษุห้าร้อยรูปนี่ บางรูปที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ร้องไห้ ส่วนที่เป็นอรหันตขีณาสพ ก็ธรรมสังเวชให้เกิดขึ้น นะครับ แต่มีอยู่รูปหนึ่ง คือสุภัททวุตตะบรรพชิตคือ ภิกษุเฒ่าหลวงตาเฒ่า นะหลวงตาแก่รูปหนึ่งก็บอกว่าพระพุทธเจ้าตายก็ดีแล้ว พระองค์อยู่เนี่ยคอยห้ามนั่นห้ามนี่สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเราจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเลย นะบัดนี้ก็พ้นไปแล้วก็ดี พระมหากัสสปะซึ่งเป็นพระเถระในสมัยนั้น ก็ฟังแล้วโอ้โหขนาดพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ไม่กี่วัน ยังมีพวกเดรัจฉีคิดแบบนี้อีก คืนปล่อยไว้ไม่เป็นอันตรายต่อพระพุทธศาสนาแน่นอน จะยกขึ้นเป็นอธิกรณ์หรือว่าเป็นคดีความก็ยัง ไม่เหมาะสมเพราะว่าตอนนี้ นะครับก็เลยมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ พระมหากัสสปะก็เลย ถวายพระพุทธสารีระพุทธเจ้าสักการะแล้วก็เวียนประทักษิณเสร็จแล้วก็ไฟก็ลุกขึ้นเองโดยอัตโนมัติณสถานที่แห่งนี้ นะครับจากนั้น เจ้ามละนี่ก็นำ อัฐิธาตุหรือกระดูกพุทธเจ้า หรือพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย นะครับไปเก็บไว้ในสันธาคาร เจ้าเมืองต่างๆนี่หลายเมืองก็จะมาแย่งชิงจะเกิดสงครามเลย นะครับเพราะว่าทุกคนก็เป็นลูกศิษย์พุทธเจ้า แต่มี พราหมณ์ท่านหนึ่ง นะครับโทนพราหมณ์ก็มาห้ามไว้ กล่าวเป็นสุนทรพจน์เป็นวาทะ ก็บอกว่า ให้เจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยอย่าได้วิวาทกันเพราะการแย่งพระบรมสารีริกธาตุ พระองค์ไม่ได้สรรเสริญ สิ่งเหล่านี้พระองค์สรรเสริญขันติ สรรเสริญขันติความอดทนอดทนต่อความทุกข์อดทนต่อกิเลส นะฮะ การถือเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย เป็นเหตุแห่งสงครามเนี่ยเป็นการไม่ควรเลย ดังนั้นแล้วจึง เชิญบรรดาเจ้าเมืองต่างๆเนี่ย มาร่วมกันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเท่าๆกัน นะครับ และพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็ถูกแบ่งไป ตามจุดต่างๆตามหัวเมืองต่างๆนะครับแล้วก็มาถึงที่ประเทศไทย
สององศา
นะครับ ในสมัยที่อังกฤษมาปกครองอินเดียรัชกาลที่ห้าปัจจุบันประดิษฐานไว้ที่กรุงเทพวัดอะไรเอ่ย สูงๆที่สุด วัดภูเขาทองวัด
อ๋อ
วัดสะเกตนะครับนั่นคือ ที่เอามาจากเมืองกบิลพัสที่อินเดียเนี่ยนะครับช่วงที่อังกฤษมาขุดค้นโบราณสถาน นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นพุทธประวัติ นะครับ ต่อไปนี้ จะพูดว่า หลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณสองร้อยกว่าปีหลังพุทธปรินิพพาน พระเจ้าโศกมหาราช เสด็จ จาริก เหมือนพวกเราเนี่ยนะฮะแสวงบุญเหมือนพวกเราโดยมีพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พระเถระในในสมัยนั้นติดตามมาด้วย คอยอำนวยความสะดวก แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าตรงนี้คือที่อะไร พระองค์พอรู้ว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระหรือเป็นที่เผาเนี่ย ก็สั่งให้คนเนี่ย ทำเป็นสถูปครอบสถานที่ ที่เผาไว้ จุดประสงค์ก็เพื่อให้รู้ว่าที่ตรงนี้นะเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังยุคต่อๆหลังเราเนี่ย นะฮะก่อนเราเนี่ยยุคหลังพุทธกาลเนี่ย ให้รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ แล้วก็ไม่ให้คนที่ในยุคหลังที่มีกิเลสหนาเนี่ย นะครับไปเหยียบย่ำ ที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า นะครับนี่คือ พุทธประวัตินะฮะพุทธสถาน นะเกี่ยวกับประวัติตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น จุดสำคัญนะครับเมื่อเราได้ฟัง ประวัติแล้วเดี๋ยวเราก็จะเวียนมาทักษิณอธิษฐานจิตจากนั้นก็ไปที่สระวโนทยานนะครับอุทยานของเจ้ามัลละตรงนี้เรียกว่ามกุฏพันธนะเจดีย์เป็นที่สวมมงกุฎให้กับเจ้ามัลละ เจ้ามัลละเนี่ย ปกครองแบบ ประชาธิปไตยนะคือมีกษัตริย์หลายพระองค์มาร่วมกันปกครอง
ไม่ถึงยอด
นะครับเรียกว่าเจ้ามัลละ
ยอดไหน
นะครับมีอะไรคิดอะไรก็ต้องร่วมกันและที่ตรงนี้เป็นที่สวมมงกุฎให้กับเจ้ามัลละในสมัยนั้น
ไม่ถ่ายแล้ว ถ่ายไล่ไปเรื่อยๆแล้วพอถึงจุดมาตรงเนี้ย
นะครับเจน เดี๋ยวเราไปเวียนทักษิณจากนั้นนำไป